น้องแมวติดสัตว์นะครับ น้องสุดท้องนะฮะหรือเจ้าหนุ่มหนิมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นสาวแล้ว ร้องแบบหงาวทั้งวันทั้งคืนนะฮะแบบ หงาวดังมากอะ่ะ เห็นแล้วแบบสงสารนะครับ ร้องโหยหวนตลอดเวลาข้าวปลาไม่กินอะไรเงี้ย เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วเราอ่ะ มันต้องทำหมันอะไรเงี้ย
Mister Catman Channel.
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วอาร์ติจากช่อง Mister Catman วันนี้อยู่บนรถและได้ยินเสียงน้องแมวร้องแน่นอน พาแมวไปหาหมออีกแล้ว เอ๊ะทำไมจะต้องพาแมวไปหาหมอทุกครั้งที่แบบว่ามีการทำคลิปเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ แต่วันนี้น้องแมวนะฮะไม่ได้ป่วยนะฮะ น้องแมวติดสัตว์นะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆติดตามผมมาตลอดก็จะรู้ว่าที่บ้านจะมีแมวทั้งหมดอยู่ห้าตัว แล้วก็ ทั้งสี่ตัวเนี่ยทำหมันหมดแล้ว แล้วก็มีน้องสุดท้องนะฮะหรือเจ้าหนุ่มหนิมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นสาวแล้ว ร้องแบบหงาวทั้งวันทั้งคืนนะฮะแบบ หงาวดังมากอะ่ะ จนแบบว่าคิดว่าเฮ้ยมันมันไม่ได้แล้วล่ะ มันจะต้องแบบว่าไป หาหมอปรึกษาแล้วล่ะ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเรามีความคิดว่าการที่จะทำหมันแมวเนี่ยจะต้องรอให้แมวเนี่ยหายเหงาซะก่อนอะไรเงี้ย แต่เมื่อกี้โทรปรึกษาคุณหมอคุณหมอว่าไม่ต้องรอไม่ต้องรอให้หายเหงามาเลยมาเจาะเลือดตรวจเลย ซึ่งไม่เกี่ยวกันอะไรเงี้ยก็วันนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะพาเจ้าหนิมนะครับ ไปหาหมอนะครับนี่อยู่นี่เห็นไหม เนี่ยมันร้องอย่างเงี้ยร้องทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ยแล้วเราก็แบบสงสารน่ะ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ไหนๆก็ไหนๆละพาไปหาหมอดีกว่าเนาะ โอเคไหมน้องหนิม เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมน้องอยากมีแฟนนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนนะครับผมพาน้องหนิมไป ตรวจสุขภาพก่อนนะครับ ก็เป็นวันที่สองแล้วนะฮะ ก็คือเมื่อวันก่อน เราพาน้องหนิมนะฮะไป ตรวจเลือดผลเลือดก็ออกมาว่าน้องสุขภาพแข็งแรงนะครับ พร้อมที่จะทำหมันนะฮะ คือสองวันที่ผ่านมาเว้ย คือแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเนี่ยร้องอย่างเงี้ยตลอดเวลา คือแบบ ตอนแรกอ่ะคิดในใจว่าเอ๊ะถ้าน้องเหงาไม่มากก็จะไม่พาไปทำหมันนะครับ เพราะว่า สี่ตัวที่บ้านนี่คือทำหมันครบหมดแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็เราเลี้ยงระบบปิดนะครับ ก็คือถ้ามันแบบไม่เสียสุขภาพมากนัก เราก็คิดว่าเออไม่น่าจะ ไม่อยากทำหมันเขา แต่พอเนี้ยเขาเริ่มเหงาแล้วแบบเหงาหนักกว่าแบบทุกตัวในบ้าน เห็นแล้วแบบสงสารนะครับ ร้องโหยหวนตลอดเวลาข้าวปลาไม่กินอะไรเงี้ย เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วเราอ่ะ มันต้องทำหมันอะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยพาน้องหนิมไปหาหมอนะครับ เพื่อที่จะทำหมันได้คิวเช้านี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องหนิมด้วยนะครับ เมื่อวานหลังจากที่ผ่าทำหมันเรียบร้อยก็เลยตัดสินใจว่าให้อยู่แอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งวันนะครับ วันนี้เมื่อสักพักเนี่ยได้โทรคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้ว คุณหมอบอกว่าโอเคแผลดีนะฮะ แล้วก็สามารถกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้นะฮะ แล้วก็มียามาให้กินต่ออีกสองวัน แล้วก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ เดี๋ยว สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาป้อนยาน้องหนิมนะครับ หลังจากที่ทำหมัน เอ่อ มาแล้วนะครับ หมอก็ให้กลับมาพักฟื้นที่บ้าน แล้วก็ให้ยามาป้อนทุกเช้านะครับ เป็นยาแบบน้ำ แล้วก็ยาแบบเม็ดนะครับ ก็คือป้อนติดต่อกัน สอง สามวัน ครับผม วันนี้ก็จะมาป้อนยาน้องหนิมนะครับ ไปดูกัน นี่น้องหนิม น้องหนิมนะ มียาสองอย่าง เดี๋ยวเราจะมาป้อนยานะครับ แกะให้เรียบร้อยก่อน อันนี้เป็นแบบเม็ด แกะออกมา นี่ เป็นแบบนี้ นะครับ วางไว้ก่อน แล้วก็มีนี่ เป็นแบบน้ำนะครับ ไม่ใช่ยาฉีดนะ ใส่สลิงมาเฉยๆ มา ทานยากัน ตีป้อนยาแมวนะครับ เชิดหน้าเขาขึ้นมานิดนึง ทานยากัน นะ นิดเดียวลูกหนึ่งสองสาม เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วหนึ่งอย่าง เสร็จแล้วหนึ่งอย่าง คราวนี้ ยาเม็ด เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้น้องหนิมกินยา เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วหนึ่งวันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขับรถพาน้องหนิมไปทำแผลนะฮะ ถ้าถามถึงวิธีดูแลก็คือหนึ่งคือจะต้องใส่เสื้อให้เขาครับ เป็นเสื้อสำหรับแมวผ่าตัดทำหมันน่ะ ไม่ให้เขาเลียแผลอะ หรือใส่คอลล่าก็ได้นะฮะ แล้วก็ ต้องเอาเขาอยู่ในกรงตลอดเวลาครับ ในช่วง สองสาม วันแรกเนี่ย คืออา- อาจจะมีแบบว่าปล่อยให้ออกมากินข้าวข้างนอกบ้าง เพื่อที่แบบว่าไม่ให้เขาเครียดจนเกินไปนะฮะ แต่ก็ต้องดูเขาด้วยระวังครับ อย่าให้เขากระโดด เพราะว่ามันเป็นแผลผ่าตัดอะเนาะ เวลามันกระโดดหรืออะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีปัญหา เอ่อ แผลปริอะไรแบบเนี้ยครับ ก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษนิดนึงนะฮะ แล้วหลังจากสามวันที่ยาหมดแล้วเนี่ย หมอก็จะนัดไปดูแผล ซึ่งก็เป็นวันนี้ วันนี้นะครับ หมอนัดดูแผลแล้วก็ทำแผลนิดหน่อยนะฮะ ก็จะพาน้องหนิมไปที่คลินิกนะครับ เป็นโรงพยาบาลสัตว์ที่เราพาน้องแมวทั้งห้าตัวของบ้านเรานะครับ ไป หาประจำเลยนั่นคือโรงพยาบาลสัตว์ไมยราบนะครับ ครับผมตอนนี้ก็พาน้องหนิมไปตัดไหมเรียบร้อยแล้ว แต่ยังต้องใส่ชุด กันเลียอีกสักหนึ่งวันนะฮะ เพราะว่าเขาอาจจะคันแผลช่วงนี้ได้นะฮะ คุณหมอก็เลยบอกว่าใส่ไว้ก่อนนะหนึ่งวันอะไรแบบนี้ ตอนนี้นะครับน้องหนิมก็เริ่มที่จะแบบดื้อมากๆแล้วนะฮะ เหมือนแบบไม่เหมือนไม่ได้ทำหมันมาเลยอะ่ะ แล้วก็แผลของน้องหนิมนะ ปกติใช่ไหมที่เราเห็นเขาทำหมันแมวตัวเมียเนี่ยเขาก็จะผ่ากันตรงนี้ แต่ของน้องหนิมเนี่ยผ่าด้านข้าง แผลเล็กมาก แล้วก็น้องฟื้นตัวเร็วมาก ใช่ไหม ใช่ไหมน้องหนิม <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ ลาไปพร้อมกับน้องหนิมแล้ว ขอบคุณครับ บ๊ายบาย น้องหนิมมา บ๊ายบายเร็ว หนิมงงหนิมงงนะฮะ <laughs> เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะไปเยี่ยมน้องหนิมกันในห้องนะฮะ นี่เปิดไฟแป๊บ ก็เจอก่อนเลยนะฮะ ไทเกอร์ ชื่อไทเกอร์ใช่ไหม และนี่คือกรงน้องหนิม เฮ้ย หนิมหายไปไหนเนี่ย อยู่หน้ากรงไอ้หนิมนะฮะ แต่มัน หายไป หายไปไหน ไหนใครซุกอยู่ตรงไหน แน่แน่ ลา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 เหนึ่งสองสาม จ๊ะเอ ซุกอะไรอยู่ตรงนี้ อยู่นี่นะฮะ